เฮ้ย
บ้า
ปลาดึงไปไปแล้ว เร็ว เร็ว
เฮ้ย
มีตัว เร็ว เฮ้ย
ปู สวัสดีค่ะพบกับปันปันในช่องป่าเขาเราธรรมชาติกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะปันปันก็จะมาตกปลากันนะคะแต่ว่าปันตามหาป้าปันหาป้าไม่เจอปันก็เลยมาเจอแอ่งนี้แอ่งแค่นี้แหละปันเห็นปลาฮูปันจะลงไปตกรู อย่างแรกคือ นี่ปันได้เสื้อมาใหม่นะคะ นี่ป่าเขาเราธรรมชาติมีข้างหลังด้วยนะ ก็มีนะ เอฟ ซี ท่านหนึ่งทำมาให้ปันนะคะปันก็ขอบพระคุณมากเลยค่ะเดี๋ยวปันจะไปตกปลาก่อนนะปันจะลองไปดูว่ามีตัวหรือเปล่า ปันเห็นมีปลาคุบแล้วก็มีลูกข้อปลาช่อนไม่รู้ว่าแม่มันอยู่หรือเปล่านะคะไปค่ะไปตกปลากันแต่ตอนนี้ ไม่อะปันหลงจากผู้ป้าสิต้องบอกว่าปันหลงจากผู้ป้ายังตามหาเขาไม่เจอ ไปตกปลาก่อน บ้า
ปลาดึงไปไปแล้ว เร็ว เร็ว
เฮ้ย
มีตัว เร็ว
ไปแล้วมั้ง
อยู่เปล่า
ไม่รู้ไปแล้ว
ยังอยู่
ฮะ
ยังอยู่มั้ง
อยู่ขี้เกลือฮ่า
อ้าว ไม่อยู่
เอาเบ็ดไปเลยอ่ะ
เออปลาอะไรดึงไปเลยวะ
อยู่ขี้เกลือ
เพิ่มแป๊บเดียวเองอะ
เออ
แอ่งแค่นี้แหละครับดูท่านผู้ชม ปลามันอาจจะตกค้างอยู่เนี่ย พอดีเราเห็นลูกคอกปลาช่อน แต่ว่าแม่มันน่าจะ ไม่อยู่แล้ว
เราเห็นปลาฮุบ
แล้วก็เออใช่เราเห็นปลาคูบด้วย แต่เมื่อกี้มันดึงไปเลย เดี๋ยวรอดูใหม่ครับ ยกเราเฟี้ยงใหม่ดิแดงอ่ะอันกลางอ่ะ ตัวเดียวกันหรือเปล่าที่มันลากเนี่ย ปล่อยให้มันลากไปยาวๆเลย
ไปเยี่ยมหมด
อันนี้ไงลากอันนี้ไง ลากไปแล้ว ลากไปแล้ว
อืม
โอ้ยเออ ปลาอะไร
อะไรอะ
โอ้ยปลานิลปลานิลปลานิล
อ๋อลูกปลานิ
เออลูกปลานิล
ล ลูกปลานิลได้แล้วตัวประกัน
ตัวประกันนะครับ
แสดงว่า
ในบ่อในบ่อ
แสดงว่าที่ปันเห็นมันฮุบมองแม่มองแม่แสดงว่าใช่ใช่มันแน่ๆเลย
เออ ลูกปลานิลแน่ๆเลย
เอาไว้เป็นตัวประกันก่อน
เปิดประเดิมมาแล้วเป็นตัวประกันเนาะ นี่ต่อแล้วนะ ลากแล้วลากแล้วลากแล้ว อุ้ย
โห โห
อุ้ย
โห ไม่ได้
หลุดเลย
ปลาตื้นเลยนะ แต่ว่าเราปล่อยให้จมนานเกินนะพี่เนี่ยพี่บอกให้ปล่อยให้นานๆไง
นั่นไงคันยังไงคันยังไง ไปคันนั้นแล้วไปคันนั้นแล้ว
หมุน หมุน
นี่ไงโอ้โห
ว้าวว้าว ว้าว ว้าว
เฮ้ยตัวนี้ใช้ได้นะ
ไม่ได้ ไม่ได้
นี่ใช้ได้นะ เฮ้ย มีไซส์สวยๆด้วย
เออ แต่ว่าปลาเหมือนเป็นแผลอะเดี๋ยว เดี๋ยวปันจะเก็บไว้ เอาให้เก็บไว้ให้มันรอดแล้วไปปล่อยในเขื่อนใหญ่ๆดีกว่า
อืม
น่าสงสารมันนะ
มันมันมันเป็นแผลเนาะ
ไม่นานน้ำแห้งได้นะเนี่ย น้ำแค่นี้เอง เอาไป
น้ำยังไม่ถึงหัวเข่าเลย
ไม่เท่า โอ้ น้องมีแผล เดี๋ยวไปปล่อยในบ่อใหญ่
ต่อแล้วต่อแล้วต่อแล้ว เฮ้ยสองคันนะสองคันสองคัน นู่นอีกนู่นอีก อ๋ออ๋อ อันไหนก่อนอันไหนก่อน โอ้ยโดน อ๋อคันนี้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  เลี้ยวแล้วเลี้ยวแล้วเลี้ยวแล้ว เออเออ
สงสัยมาตกปลาเพื่อไปปล่อย
เออเรามาตกลูกปลานิลเนี่ย
ไซปลากำลังสวยเลย แต่ว่าเดี๋ยวไปปล่อยน้องในแอ่งใหญ่ดีกว่า
ให้มันตัวใหญ่ขึ้นเนาะ
ใช่ <laughs>
มาแล้วต่อต่อแล้วต่อแล้วเอ๊ะคันเล็กนี้ ม่านดีแท้
เอ้ยมันดึงไว้มันดึง
เออ
<laughs> สนุกแหละ นี่ จริงๆไซส์มันก็โตแล้วนะ
เออจริงๆไซส์มันก็ใช้ได้นะเนี่ย
แต่ว่าไม่เป็นไร ยังไงก็ต้องเอาไปปล่อย จริงๆแล้ววันนี้ปัน ตามผู้ป้ามา แต่โทรหาเขา
ตามหากันไม่เจอ
ตามหากันไม่เจอ จนมาเจอเองเนี่ย ตอนแรกก็เจอลูกคอกไง ปลาลูกปลาช่อน ก็เลยเห็นปลาคูพอปันลงมา มันก็เลยเจอนี่เลย
ก็คือแอ่งเนี่ยมันเป็นน้ำตกค้างเนาะ
อืมเดี๋ยวน้ำ
จากจากเขื่อนแม่ประจันนี่แหละครับมันแค่ตกค้างแล้วเราเห็นปลามันฮุบ แล้วก็เลยลองมาตกดู ปรากฏว่ามีตัวด้วย แต่ตัวไม่ใหญ่
แต่ว่าถ้าเกิดว่าไปตกในแอ่งใหญ่ๆอาจจะมีอาจจะไม่มีตัวตนอาจจะเป็นเป็นอะไรวิญญาณปลา
วิญญาณนะ <laughs> อาจจะไม่ได้ได้ดึงอย่างนี้ไง
เออ
เฮ้ย
ปู <laughs> เฮ้ยแกแกกินไส้เดือนได้แต่แกเฮ้ยมันกินไส้เดือน
เฮ้ย ปูอะ
อืม
ไปแล้วไปแล้วปูไปแล้ว
ทิ้งไว้นานเกินไปเลยอย่ามาหาเรื่องกัน
ปูหนีบไส้เดือน
มันกินไส้เดือน มีอย่างนี้ด้วยเหรอเพิ่งรู้นะเนี่ย
ปล่อยไปไปน้องมุดเข้ารูไปแล้วน้องมุดหนีไปแล้ว
ก็ว่าทำไมมันเงียบหายไปนานเลย
เล็กอะ ลากแล้วลากแล้ว นั่นไงนั่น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  จะพาไปไหนแล้ว โอ
โอ้
้
โอ้ <laughs> อุ๊ยไซส์ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
เฮ้ย แต่ตัวมันใช้ได้นะเฮ้ยอีกคันหนึ่งอีกคันหนึ่งลาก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  นี่นี่ไปแล้วไปแล้วไปแล้วจะพาไปไหนจะพาไปไหน
ไซส์ใหญ่ขึ้นแล้ว
เอาลากลากเอ้ยโดนด้วย
อู้อู้อู้อ้าวหลุดหลุดหลุดไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาตัวนี้ก่อน
อู้อุ้ยหลุดเลย สนุกแล้ว <laughs> บ่อเล็กๆก็สนุกได้เฮ้ยลากอีกแล้วลากอีกแล้ว เหยื่อตัวเดิมที่มันเสีย ไงไง เออ
โอ้ โอ้โห
สนุกครับสนุก
นี่
จริงๆไซส์มันใช้ได้นะท่านผู้ชมครับเออ
โอเค ใช้ได้
จริงๆไซส์มันใช้ได้เลย
อ้าว พูดอย่างนี้จะเปลี่ยนใจเหรอไม่เปลี่ยนใจ
ฮะ ไม่ไม่ไม่เราเป้าหมายเราคือเราต้องเอาไปปล่อยให้มันโตอยู่แถวนี้มันขาดแคลนอาหาร มันออกไปที่กว้างๆไม่ได้
คือว่ามันต้องหิวมากๆแน่ๆมันถึงได้รีบมากิน
ใช่
แต่ว่าไปแอ่งใหญ่อาจจะไม่ได้ตัวอยู่ในนี้ยังได้ก็คืออยู่ในนี้ก็
ไปแอ่งใหญ่แอ่งใหญ่เดี๋ยวมันก็ไป เราให้เวลามันไปกินอะไรให้มันตัวใหญ่ๆก่อน แล้วมันค่อยกลับมาใช้หนี้บุญคุณเรา
ว้ามีอย่างนี้ด้วยเหรอ
<laughs> โอ้ลากเร็วด้วยลากเร็วด้วย
ว้าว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 ไวมาก
ปะโอ้ย
โอ้มันต้องได้สิ นี
นี่่
ปลาก็ไม่ได้ผอมนะ
ใช่
ไม่ได้ผอม เนี่ยไซส์สวย <laughs> ได้หลายตัวแล้ว
แต่ แต่แต่เรามีเป้าหมายแล้วนะ
เออ
ใช่ เราจะไม่กลับคำเด็ดขาด
เฮ้ย
ไง
หลายตัวแล้วเนี่ย
กี่ตัวนะห้าหกตัว
เออตอนแรกนึกว่าจะเป็นพวกปลาตะเพียนมีแต่ลูกปลานิลเหลือ หลายตัวแล้ว
ยังไงยังไง เฮ้ยลากไปดิลากไปดิ
อื
เออเล็กลงทุกวันละทุก
ม ว่าย ได้ลงทุกวันเลยเหรอใช่
เล็กลงทุกทุกทุกครั้งอะ
จริงๆอ่ะปันว่ามันน่าจะมีตัวใหญ่แต่ก็ไม่ใหญ่มากประมาณขนาดนี้เพราะปันเห็นมันฮุกหรือไม่อาจจะเป็นพวกปลาช่อนที่มันหลบไป ตัวก็แค่นี้แหละเอาเบ็ดปันไปเลย
แรงเยอะไง น่าข้างๆบางทีมีน้ำกับเพื่อนมีปลานะ
อืม
โอ้ยไปแล้วไปแล้ว
โอ้
อืม
ตัวใหญ่
มาอีกแล้ว
เบ็ดนี่มันกินแค่คันนี้คันเดียว คันอื่นไม่ได้เลย
หมานไงคันเล็กเนี่ย ทำงานคันเดียวเลย
โอ้โดนพวกเอาเปรียบ แต่ว่ามันอ้วนนะ
อีกแล้วเหรอ
อืม
ต่อต่อคันขวาสุดต่อแล้ว
โอ้
เนาะ
จะได้ตัวไหมเนี่ย
ยังไง โอ้ดึงไม่โปรเลย
โอ้ ใจร้อนน่ะ
ออนว่ะ โอ้ใจร้อน
กินข้างหลัง
ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ยังไงยังไง เลี้ยวไปไหนไม่ทราบ เอ้ยเอ้ย อะไรวะไม่อัน
อืมอุ้ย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 ตัวใหญ่
เออเอ้ ยเอ้ยหุย ตัวนี้ตัวใหญ่นะ
ตัวใหญ่นะ เห็นไหมปันบอกแล้วว่ามันต้องมีตัวใหญ่ที่หลงเหลือ
เป้าหมายคือ
เป้าหมายคือเอาไปปล่อย
<laughs> เป้าหมายคือ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 จับปลาก่อน
เป้าหมายคือต้องปล่อยนะ
ใช่
<laughs> ใหญ่ถ้าใหญ่ใหญ่ตัวเป็นโลเนี่ย ต้องปล่อยไหมอะ
อืม
ฮะ
<laughs> กินดักอะ
เอ้าเราเราบอกว่าถ้าตัวเล็กเราจะปล่อยให้มันโตแต่ถ้ามันตัวโตแล้วเราก็ไม่ไม่ปล่อยแล้วสิ ใช่ไหม
ใช่
เออ
ไม่ตอนแรกเราบอกว่าเอตัวแรกตัวที่สองที่ปันได้อะมัน ข้างๆมันมีแผล
อ่าอ่า
มันก็บอกว่าถ้าได้ตัวนั้นอะปันจะเอาไปปล่อย
อ่า
แล้วใครจะไปคิดว่ามันจะใหญ่ขึ้นเรื่อย
เอาเอาเป็นว่าเรามีเกณฑ์ของเราแล้วกันถ้าตัวเล็กในระดับหนึ่งเราก็เอาไปปล่อยเนาะ ถ้าใหญ่ในระดับหนึ่งเราก็เก็บไว้ โอเคนะ
ๆโอเค
ต่ออีกแล้วต่ออีกแล้วลากไปแล้ว
โอ๊ยมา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 
อุ้ยลากไกลด้วยลากไกลด้วยอุ้ยหยุดอีกแล้ว เอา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 จมอุ้ยยังไง
โอ้ ยังอยู่ยังอยู่อืม
โอ้โห คนดึงกากอีกแล้ว
ถ้าอีกนิดเดียวต้องโดนแน่ๆมันเหลือนิดเดียวอ่ะ
นี่ผมผมว่าผมว่ามันปั่นเยอะทั้งใส่เดี๋ยวท่านผู้ชมอาจจะ คงจะบอกว่าแน่จริงแต่คล้องไปตกเองเลยไป
โอ้ยอย่าเลย จับเพิ่งจะมาจับเบ็ดปลานี่เงียบกริบหนีหมดเลย
บอกให้เลยครับตากล้องจับเบ็ดไม่เก่งครับ
เอ็งอย่างนี้ลองให้ตกนี้จะได้หรือเปล่าเถอะ
ดึง ดึงปลานี่ผิดจังหวะหมดเลยแต่เวลาดูคนอื่นนี่รู้ดีจริงๆเอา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 ลากไปแล้ว
<laughs> ว้ายว้ายว้าวเฮ้ยฟองขึ้นฟองขึ้น
เฮ้ย ลากไปแล้ว
มีฟองมีฟอง
เฮ้ย หมดยัง ไปยัง
เอาไปแล้ว
เฮ้ย ยังอยู่ยังอยู่
โอ
อ้าว ไม่อ้ยู่ ไปเลย
มีฟองด้วยอ่ะ
โอ้
เปล่า
ไปเลย
เออ นี่นะคะลูกปลาที่ปันได้ ได้หลายตัวนะ นี่ได้หลายตัวเลย ตอนแรกปันเจอตัวนี้มันเจอตัวนี้แล้วมันมีแผลสงสารมันก็เลยจะเอาไปปล่อยแต่ว่าตอนนี้ปันกะว่าจะปล่อยให้หมดเลยแล้วเดี๋ยวปันค่อยไปตก ตัวที่ใหญ่กว่านี้แต่ไม่รู้ว่าจะโดนหรือเปล่า เดี๋ยวเอาอันนี้ไปปล่อยในแอ่งน้ำใหญ่ๆก่อนนะคะ ไปตากล้องเก็บเบ็ด <laughs> ปันจะลงไปตกปลาแล้วนะคะมาถึงปุ๊บเจอป้าวิปลาเลยจ้าโชว์เลยจ้า เดี๋ยวปันจะปล่อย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 ปลาก่อน
ก่อนอื่นเราปล่อยปลาก่อนนะ
อย่าไปกินไปขายนะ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 ไป ไป
อ้าวทำไมอ่ะ
ตัวเล็กพี่
ตัวเล็กเราเอามาปล่อย
ตัวเล็กปล่อย
เราตกในแอ่งเล็ก
คือ จริงๆอะปันจะเอาไปปล่อยในข้างหน้านู้นแต่ปันไม่ได้ไปที่แอ่งใหญ่ๆไงมันก็เลยตรงนี้ก็แอ่งใหญ่แหละ
ตัวนี้ก็ใหญ่ตัวนี้ก็ใหญ่แล้วใหญ่กว่าที่เก่าอีก
ใช่ปลาป้าวิปลาโชว์ตัวเบลอเลยเราอย่าไปยอม พูดเป็นเล่นจะได้หรือเปล่า ปันมาถึงแล้วเห็นเขาวิปลา ปล่อยปลาแทบไม่ทันเลย <laughs> รีบลงน้ำเสีย ปลาที่ไปไม่ตอบแสดงว่าป้าโกหกพวกเรา ไม่ใช่เห็นเขาวิปลาตัวมันเป็นเลย แต่ของปันยังไม่เข้าปลายังไม่ทันเข้า
เฮ้ยเฮ้ยมันลาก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  โอ้
โอ้
โอ้โห
โห
ปลาลากแล้ว
สวย
พอเปาบอกว่าปลาไม่ทันเข้านี่ปลาลากทันที
สวยมาก
เอาไหมเร็วๆ
มันควรที่จะได้ตัว
เอาไหมเอาไหม
ไม่ได้เลย มันไม่ได้สักตัวเลยโอ้มาถึงรีบโดดน้ำตุ้ม
ไปไม่ได้แต่ป้าเขาได้นะดูดิ
ดูป้าป้ากับพี่เขาได้แล้วนะคะ
โห
พี่นูนูนูป้าอยู่นู่นอ่ะพี่เขาพี่เขาได้หลายตัวแล้วพี่เขาจะเป็นอะไรอะไรอะ
สั่งทอง
สังทองพี่เขาจะเป็นสังทองเด็กฝึกใหม่
เด็ก
ได้หลายตัวแล้วเรายังไม่ได้เลย เดี๋ยวเราก็ลองนั่งอยู่แถวนี้จะไม่ลงน้ำละ
เฮ้ยบอกว่าไม่ได้ไม่ได้เราได้แล้วตัวเล็กแต่เราปล่อยไปแล้ว เออ
เออมันไปบอกเพื่อนๆมันหรือเปล่าว่า
ไส้เดือนหนูเล่นน้ำมาแล้วสุ
ไปบอกเพื่อนมันหรือเปล่า
ไส้เดือนจมน้ำมาแล้ว
ไม่ได้ดิมันต้องตอบแทนบุญคุณเราหน่อยดิเนาะ เออ
เออน้ำตื้นอ่ะ
เฮ้ยน้ำตื้น
น้ำตื้นเกิน
ตื้นหมดทุกอันทุกที่แหละที่พี่อยู่ก็ตื้น
น้ำตื้นทุกที่เนี่ยปลาตกปลากินน้ำตื้น เนี่ยตามไม้เนี่ย
เห็นอิฐนั่นไหม
ย่อนไปเลย
เห็นอิฐนั่นไหม
อืม
ที่ปันยืนนั่นนะพี่นั่งอยู่ตรงนั้นเลยเมื่อกี้มันสักพักอะ
ได้ไหมอ่ะ
ได้ ได้สองตัวตรงนั้นอะ
นั่น
พี่จาน
ฮะ
พูดถึงได้แล้วพี่จานจะย้ายทำไมพี่จานย้ายบ่อยไม่กินนะ
พี่ก็อยากจะเปลี่ยนบรรยากาศบ้างสิ
ไป เรา
โอ้สังทองต้องเรียกพี่วันเนี้ย
เอาจะตกตรงไหนครับ เราจะเอาตรงไหน ตรงนี้ป่ะเนี่ยมีหินให้อยู่แล้วเนี่ย
นั่นแหละเห็นนั่นนะพี่พี่นั่งพี่นั่งเมื่อเช้านี่เอง
เนี่ย นั่งได้สบายเลย
วันนี้สังทองต้องเรียกพี่อ่ะ
น้ำตื้นๆนี่แหละวันนี้
ไม่ลงน้ำมันนะ
ตอนนี้ปันก็ต้องกลับบ้านแล้วนะคะฝนตกแล้วเข่าจั่วเลยฝนมาแล้วนะคะ เป็นไงล่ะมาตัวเปล่าปันก็ต้องกลับตัวเปล่าเห็นไหมคะปลาไม่ได้กินดีทุกวันแล้วไม่ได้กินดีทุกจุดนะคะถ้าถ้าเกิดว่าฟุกก็ได้อาจจะเจอจุดสักสี่ห้าตัวสิบกว่าตัวอะไรก็ว่าไปค่ะ แต่ก็ยังดีนะคะถึงปันไม่ได้ปลาปันก็ยังได้ช่วยเหลือลูกกระปลาลูกปลาค่ะ
<laughs> ลูกปลา ลูกปลา
ลูกปลา <laughs> นึกถึงอะไรเนี่ยลูกกระตา ตอนนี้ปันก็ต้องกลับบ้านแล้วนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ปันปันด้วยนะคะแล้วปันก็ฝากเพจชื่อว่าป่าเขาเราธรรมชาติให้ปันปันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย